สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลดรุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
Top Top วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อ มหัศจรรย์เมล็ดองุ่นค่ะ โอ้ มหัศจรรย์เมล็ดองุ่น เมล็ดองุ่นเป็น เป็นสารอาหารสำคัญมีฤทธิ์ในการปกป้องหลอดเลือด ปกป้องเส้นเลือดในสมองไม่ให้เส้นสมองแตกนะคะ เรื่องราวของการใช้สารสกัดเมล็ดองุ่นทางการแพทย์ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากค่ะ โอ้โห ตั้งเดี๋ยวฟังจากดรยุ้ยดีกว่าค่ะว่ามันกี่ปีแล้วคะทั้งหมด พี่เข้าใจว่า เจ็ดสิบ ปีถึงไหมคะ
เอ่อถ้าประวัติในการจดเป็นยาเนี่ยมันน่าจะ น่าเจ็ดสิบปีน่าจะถึง
ได้นะคะ แต่มันมีประโยชน์มาก่อนหน้านั้นที่คนรู้จักกันมาก่อน
ใช่ คือ
จดเป็นยาใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นการสังเกตค่ะเริ่มเริ่มจาก เริ่มจากความอิจฉา
ยังไงคะ
<laughs> เริ่มจากสารสกัดเมล็ดองุ่นค่ะมันมันเริ่มจากที่คนอเมริกันค่ะมีความสงสัยว่าคนฝรั่งเศสกับคนอเมริกันเนี่ยกินอาหารไขมันสูงแล้วก็อาหารที่ทอดพอๆกันค่ะทำไมคนฝรั่งเศสถึงได้ผอมสวยหล่อ
อ๋อ
อัตราการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดต่ำในขณะที่คนอเมริกันกินเหมือนเหมือนกันอ่ะทำไมตัวโต แล้วก็เหมือนกับมีอัตราการตายด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยสูง นักวิทยาศาสตร์ก็เลยตั้งชื่อปรากฏการณ์ที่พบนี้ว่า The French Paradox หรือปรากฏการณ์ตรงข้ามค่ะกินอาหารเหมือนเหมือนกันแต่ว่าฉันตัวใหญ่แต่เธอตัวผอมสวยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า Paradox
อื ม
The French Paradox
อ๋อ ค่ะเป็น
ปรากฏการณ์ของฝรั่งเศสก็สถิติจาก Lancet ค่ะในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในเดือนเอ่อธันวาคมเขาบอกว่าถึงแม้ว่าคนฝรั่งเศสจะมีความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูงไขมันในเลือดของคนฝรั่งเศสเฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่โดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิต ด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดของของคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในโลกค่ะเทียบกับคนในซีกโลกตะวันตกด้วยกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ำกว่าคนอเมริกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แถมคนฝรั่งเศสเนี่ยมีอัตราการดื่มไวน์แดงมากกว่าคนอเมริกันแล้วก็ ชาติตะวันตกอื่นๆ อย่างบ้านพี่เปิ้ลเนี่ยเขาดื่มกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปถึง สี่ทุ่ม
ค่ะที่พี่ถามดรต่ออีกนิดนึงนะคะแล้วไวน์ขาวล่ะคะไวน์ขาวเมื่อกี้เราพูดถึงไวน์แดงประโยชน์มากมายเหลือเกินไวน์ขาวมีประโยชน์บ้างหรือเปล่าคะ
คือ ค่ะ ก็คือนักวิทยาศาสตร์ค่ะเริ่มจากไวน์แดงว่านักวิทยาศาสตร์พบว่าไวน์แดงอ่ะมีสารอาหาร ซึ่งปกป้องหัวใจและหลอดเลือดค่ะ เพราะว่าในไวน์แดงเนี่ยไม่ได้เอาเมล็ดองุ่นออก ก็หมักทั้งเมล็ด ขณะที่ไวน์ขาวเอาเมล็ดออก ที่พี่เปิ้ลถามว่ายังมีประโยชน์ไหมก็ยังมีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าถึงเอาเมล็ดออกแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารจากองุ่นตัวอื่นๆ แต่ไวน์แดงเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าค่ะ เพราะมีทั้งสารสกัดเมล็ดองุ่นและเปลือกองุ่นซึ่งอยู่ในไวน์แดง จริงๆแล้วเนี่ยยุ้ยกำลังสนใจอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สารสกัดใบองุ่นค่ะ มีฤทธิ์เป็นตัวกันแดด
อุ๊ยแต่เรายังแต่เรายังไม่มีเป็นสารสกัดยังไม่ได้ทำ
ได้ด้วย ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวอาจจะต้นใบรากดอกผล เดี๋ยวค่อยว่าแต่ว่าสารสกัดใบองุ่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็น
อืม
sunscreen ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวมากันแดดเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวรอเลยรอเลยนะคะค่ะคืออยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะว่าตั้งแต่เปิดบริษัทไทยทำมานะคะปีนี้ก็เข้าปีที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะคุณยุ้ยก็แนะนำให้ทุกๆคนทั้งเป็นสมาชิกไทยทำและคนที่เข้ามารู้จักกันกับเราอะค่ะทานเมล็ดองุ่นเนี่ยเป็นประจำทุกวันรวมทั้งจารุณีด้วยพอเราปวดหัวปวดหัวมากเลยคุณยุ้ยบอกไม่ต้องกินยาแก้ปวดไม่ต้องเพราะเรากินกันมาเยอะแล้วตั้งแต่เด็กนะคะคุณยุ้ยบอกว่าทานเมล็ดองุ่นแทนเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ปวดเนี่ยมันปวดปวดเพราะอะไรเราเองเราก็กลัวเส้นเลือดแตกเหมือนกันนะคะทีนี้ในการกินเมล็ดองุ่นเนี่ยมันไปช่วยมันไปช่วยในส่วนนี้ได้นะคะคุณยุ้ยลองสรุปเรื่องของการออกฤทธิ์ของเมล็ดองุ่นให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะว่าทำไมถึงเนี่ยที่พี่เล่าเนี่ยทำไมเราแบบแทนที่จะกินยาแก้ปวดเราใช้เมล็ดองุ่นดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะ สารสกัดเมล็ดองุ่น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์สูงมากค่ะ นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า superoxidant แปลว่าต้านได้ระดับซุปตาของอาหารเสริม
ว้าว
เหมือนกับเป็นซุปตาแบบพี่เปิ้ลเลย ก็คือมันเมล็ดองุ่นนี่ค้างฟ้าเหมือนพี่เปิ้ลอย่างนี้เลย
อ๋อเหอ
เมล็ดองุ่นเป็นดาวค้างฟ้าของวงการอาหารเสริม
ซุปตาอาหารเสริมค่ะ
ค่ะมีงานวิจัยถึงคุณประโยชน์เยอะมาก งานวิจัยมีเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับแล้วในแง่มุมต่างๆ สารพัดสารเพค่ะ มันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน อี ยี่สิบ เท่าค่ะ มากกว่าวิตามิน ซี ห้าสิบ เท่า แล้วก็ออกฤทธิ์ได้หลากหลาย เนื่องจากเป็นโมเลกุลที่ครึ่งหนึ่งละลายในน้ำ อีกครึ่งหนึ่งละลายในน้ำมัน ทำให้มันซอกแซกซอกซอนไปทุกซอกทุกมุมในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มีน้ำหรือส่วนที่มีน้ำมัน ทำให้ฤทธิ์ทางชีวภาพของมันก็หลากหลายไปด้วย ตัวมันเองเนี่ยมีฤทธิ์ต้านเชื้อโรคค่ะ ต้านการเกิดเนื้องอก ต้านการเกิดเบาหวาน ต้านการเกิดแผลในกระเพาะ ปกป้องหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันมะเร็ง ป้องกันฝ้า แล้วก็ทำให้ ฝ้าและรอยด่างดำจางลงที่สำคัญถูกจดทะเบียนเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกค่ะ เนื่องจากทำให้หลอดเลือดแข็งแรง ป้องกันเส้นเลือดในสมองแตก
คุณผู้ชมฟังแล้ว อยากทานไหมคะ มันน่าสนใจจริงๆนะคะ มันป้องกันปกป้องเราได้จากหลายๆอย่างไปหมดเลยนะคะ แต่สำหรับ เรื่องที่ที่ไม่ใช่เรื่องแรงๆ แต่ก็ทุกคนสนใจแล้วก็รักตัวเองนะคะ แม่ตัวเองเนี่ยอายุ แปดสิบหก แล้วเอ่อขาดไม่ได้เลย เพราะตั้งแต่ดอกเตอร์ยุ้ยแนะนำมาตั้งแต่เรารู้จักมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยแม่ แปดสิบหก แล้วแต่แม่ไม่มีรอยกระ ไม่มีรอยฝ้า ไม่มีอะไรเลยหน้าเนียน แล้วเวลาคนชมเขาเขาก็จะแบบภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นพอพอเมล็ดองุ่นขาด จะหมดแล้วเนี่ยก็จะรีบบอกเลย <laughs> เมล็ดองุ่นเมล็ดองุ่นตัวนั้นอะเอามาเอามานะคะ ก็ไม่น่าไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมเราถึงเรียกว่าเมล็ดองุ่นนี่เป็นสารสกัดมหัศจรรย์จริงๆเขาประโยชน์เขาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็คุณยุ้ยถึงได้ยืนกรานที่จะให้คนที่รู้จักหรือคนสนิททุกคนเนี่ย กินเมล็ดองุ่นเป็นให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เลยอยากให้คุณยุ้ยเนี่ยเล่าถึงสารสำคัญในเมล็ดองุ่นค่ะ มันคืออะไรคะดรคะ
คือยุ้ยอยากจะไปเท้าความเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระของเมล็ดองุ่นนะคะ คือเวลาเราพูดว่าสารตัวนั้นตัวนี้ต้านอนุมูลอิสระได้ดีเนี่ย เราอาจจะเห็นภาพไม่ได้ชัดเจน ยุ้ยจะขยายความชัดเจนด้วยงานวิจัยค่ะ ที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Gen Pharmacol ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาเอาหนูทดลองมาค่ะ กินเมล็ดองุ่นเข้าไป กินสารสกัดเมล็ดองุ่น จากนั้นก็ให้หนูทดลองกินสารเคมีเข้าไปค่ะ ปรากฏว่าหนูทดลองที่กินเมล็ดองุ่นเข้าไปก่อน ดี เอ็น เอ ของหนูไม่เสียหายค่ะ ดี เอ็น เอ เสียหายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับหนูกลุ่มที่กินสารเคมีตรงๆ โดยไม่กินเมล็ดองุ่นก่อน และมีความเสียหายในตับ น้อยกว่าหนูที่ไม่ได้กินสารสกัดเมล็ดองุ่นไปก่อนถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเรื่องของการป้องกัน ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์ หรือว่าการก่อเกิดการแบ่งตัวผิดปกติเนี่ย เมล็ดองุ่นช่วยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตามงานวิจัย
ค่ะนั่นนะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราพูดคุยกันนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันด้วยคุณสมบัติสำคัญสำคัญ ในสารสกัดมหัศจรรย์เมล็ดองุ่นสักครู่ค่ะ
Top Health Story Tip คลื่นโทรศัพท์มือถือ เพิ่มปริมาณอนุมูลอิสระในสมอง ยิ่งถ้ามีการใช้บ่อย หรือยิ่งนาน จะเป็นอันตรายต่อสมอง เราไม่ควรเอาโทรศัพท์มือถือ มาแนบศีรษะ สารสกัดเมล็ดองุ่นผ่านเยื่อหุ้มสมองได้ จะช่วยกำจัดอนุมูลอิสระได้